พระพุทธเจ้าให้เรานึกถึงทุกวันทุกวัน อย่างที่เราสวดเมื่อกี้ อนิจจาวัฏสังขาราสังขารทั้งหลายเป็นของไม่เที่ยง สังขารในที่นี้หมายถึงร่างกายด้วยและก็จิตใจของเราด้วย มันไม่เที่ยงเกิดแล้วก็ต้องดับ เราจะหาความสุขสงบสุขในโลกนี้โดยต่อเมื่อเราหาสิ่งที่ไม่เกิดไม่ดับ แต่ตราบใดที่ต้องอยู่เกิดดับเราต้องรู้จักทำใจไว้ ท่านจึงให้พิจารณาทุกวันทุกวันความความแก่เป็นธรรมดาความเจ็บเป็นธรรมดาความตายเป็นธรรมดา ปัญหาอยู่ที่ว่าสำหรับจิตใจของเรามันไม่ธรรมดา ถ้ามันเกิดขึ้นมาเราก็ว้าวุ่น เราก็ต้องรู้จักทำใจไว้ เห็นว่าธรรมดาเกิดขึ้นแล้ว แต่ว่าสิ่งที่ดีในโลกไม่ได้หายไปไหน อย่างสมัยที่พระสารีบุตร มรณภาพไปพระน้องก็บอกพระพุทธเจ้า รู้สึกว่าเปิดมืดมืดแปดทิศ ไม่รู้จะพูดอะไรไม่รู้จะทำอะไร พระพุทธเจ้าจึงย้อนถามอ้าวพระสารีบุตร เสียไปแล้วเอา ศีลไปด้วยไหมเปล่าเอาสมาธิไปด้วยไหมเปล่าปัญญาวิมุตติไปด้วยไหมเปล่ามันก็ยังมีอยู่ในโลก ก็ความดียังมีอยู่ โอกาสที่เราจะสร้างความดียังมีอยู่ ปัญหาอยู่ที่ว่าเวลาของเราเราไม่รู้มันจะนานเท่าไหร่เพราะฉะนั้นต้องรีบเร่งสร้างความดี แต่ละวันแต่ละวันให้นึกถึงความตายอยู่เสมอ ไม่ใช่เพื่อจะให้ใจหดหู่แต่เพื่อให้เราได้สติ ว่าเราเกิดมาในชาตินี้เรามีโอกาสที่จะสร้างบารมีได้ ได้พบพบพระพุทธศาสนาอยู่ในสังคมที่สงบมีโอกาสที่จะฟังธรรมะเราก็ควรจะปฏิบัติ เต็มที่ตามสติกำลังของเราที่จะทำได้ ในชีวิตของเราจึงจะมีความหมายขึ้นมาไม่งั้นก็มีอยู่ๆไปไปอยู่ๆไปไปเท่านั้นนะ แต่ถ้าหากว่าเราตั้งใจว่าจะสร้างความดีในชาตินี้ จะเป็นในการให้ทานรักษาศีลหรือเจริญภาวนาก็รีบเร่งเอา กอบกอยเอากอบกอยแบบนี้ถ้าไม่เรียกว่าโลภทั้งเรียกว่าอุทานสัมปทา ความพร้อมด้วยความอุตสาหะ ต้องก็ถือว่าความตายเป็นธรรมดาแต่เราจะทำให้ใจของเราธรรมดาด้วย แต่ไม่ว่าสิ่งเป็นสิ่งที่ไม่พึงปรารถนาแต่ว่าต้องมีอยู่ในโลก เราจะหลีกเลี่ยงก็ไม่ได้เกิดมาแล้วก็ต้องมีแก่ต้องมีเจ็บมีตายมีเป็นธรรมดา อย่างที่เล่าในอรรถกถาเรื่องผู้หญิงคนหนึ่งลูกลูกเล็กๆเสียไปแล้วจะแต่ว่าไม่ยอมไม่ยอมรับว่าตาย เพียงแต่ว่ามันสลบเฉยๆแต่หาหมอที่จะให้ยาหมอก็ไม่ให้เลยเพราะมันตายไปแล้ว ไม่ยอมฟัง จนกระทั่งเข้าไปในเข้าไปหาพระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าบอกว่าเอามียาชนิดหนึ่งที่อาจจะทำให้มันฟื้นขึ้นมาได้แต่เป็นเม็ดผักกาดเม็ดผักกาดนิดเดียวไม่แพง แต่ว่าต้องหาจากครอบครัวที่ไม่เคยมีใครตาย ผู้หญิงคนนั้นก็เลยไปหาตามบ้านบ้านด้านบ้านนี่ แต่พอพูดถึงว่าในบ้านนี้เคยมีใครตายไหมอ้าวพ่อก็ตายแม่ก็ตายลูกลูกก็ตายตายกันทั้งนั้นอ่ะ อยู่ไปอยู่ไปผู้หญิงคนนั้นจึงได้สติขึ้นมายอมรับ ว่าสิ่งเป็นธรรมดาของโลกต้องต้องทำใจของเราให้มันธรรมดาด้วยให้มันปกติด้วย เพื่อจะได้สร้างความดีขึ้นมาต่อไป เพราะฉะนั้นถ้าว่ามันสิ่งเกิดขึ้นมาแล้วเป็นเรื่องธรรมดา แต่ให้มันปลุกสติของเราเราจะได้สติ จะได้ไม่ประมาทสร้างความดีเท่าเท่าที่จะสร้างสร้างได้ ในเวลาที่ยังเหลือให้เรา ส่วนความดีที่เราสร้างเราจะอุทิศส่วนบุญบุญกุศลให้ผู้อื่นก็อยู่ที่กระแสจิตใจของเราเพราะฉะนั้นต้องแต่งจิตใจของเราให้ดีด้วย ให้มันกระแสที่ออกจากใจเป็นกระแสที่เยือกเย็น เต็มไปด้วยบุญ คนที่รับก็ยินดีรับ คนส่งก็ได้ได้ประโยชน์ทั้งสองฝ่าย